สวัสดีครับเพื่อนครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับ แป๊บๆก็ กลางเดือนแล้วนะฮะ วันเวลามันไม่รอใครจริงๆนะ ไปเร็วมากเวลานะฮะ ก็ให้กำลังใจทุกๆชีวิตครับเพื่อน ชีวิตต้องดิ้นรนต่อไปครับ ทุกคนมีค่าหมดนะมีค่าหมด เท่าเทียมกัน ก็ยินดีกับ เพื่อนๆที่เป็น กลุ่มหลากหลายทางเพศนะฮะก็ รู้สึกกฎหมาย สมรสเท่าเทียมกันเนี่ยผ่านวาระที่3แล้วนะรู้สึกว่า คือ คน เท่ากับคนครับไม่ว่าจะเพศไหนฮะ เท่ากับคนเท่าเทียมกันหมดนะแล้วก็ มีสิทธิ์ แต่งงานกันโดยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มี ความรับผิดชอบร่วมกันเขาเรียกว่าคู่ชีวิตนะคู่ชีวิตนะ สมัยก่อนก็มีแต่ผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมที่จะสามารถแต่งงานกันได้ หย่ากันได้ฟ้องร้องกันได้นู่นนี่นั่นได้นะฮะแต่ตอนนี้ ระหว่างบุคคลนะไม่ว่าชายกับชายหญิงกับหญิงทุกคนเท่าเทียมกันหมด แต่งงานอยู่กินกันได้ ร่วมกันทำธุรกิจได้ มีสินสมรสร่วมกันได้ ฟ้องร้องกันได้สมัยก่อนฟ้องร้องกันไม่ได้นะผู้ชาย ชู้อย่างเงี้ยฟ้องชู้อะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ว่าเพศไหนอะฟ้องได้หมดคือเท่าเทียมกัน ทุกคนถ้าเกิดว่า ผัวไปแอบ มีผัวอย่างเงี้ยผู้ชายนะสามีตัวเองไปแอบมีผู้ชายอีกคนเนี่ย เราก็สามารถฟ้องกันได้สมัยก่อนไม่ได้นะต้องผู้หญิงกับผู้ชาย ฟ้องชู้อะตอนนี้ผู้ชายกับผู้ชายอะไรฟ้องได้หมดทุกคนคือเท่าเทียมกันหมดนะไปดูกฎหมายผมว่า ชื่นชมมากก็เป็นผลงานของนักการเมืองหลายๆฝ่ายนะโอเคครับ ก็วันนี้มีเรื่องมาเล่าเรื่อง สังคม โลกโซเชียลเราเนี่ยนะ อย่างผมเนี่ย เป็นนักเล่าข่าวมานานนะเป็นร่วม20กว่าปีนะ บางทีก็มีคนมาเขียนผมนะมาด่า เฮ้ย ลุงว่างนักเหรอวันๆนั่งคุยอยู่คนเดียวบ้าเปล่าคือก็มาแซะมาอะไรคือไอ้พวกนี้ผมว่ามันโรคจิตนะ มึงไม่ชอบกูมึงก็ไม่ต้องมาดูจะมาเขียนมาด่าทำไมแต่ผมก็เฉยๆนะผมก็ขอบคุณที่อุตส่าห์มาดูนะ <laughs> อุตส่าห์มาดูมาเม้น <laughs> ขอบคุณ คือตอนนี้คนเรามัน ชอบตัดสินกันด้วยโลกโซเชียลนะบางคนนะ ดับได้ภายในเสี้ยววินาทีดังได้ภายในเสี้ยววินาทีเหมือนกันนะคนจะดังจะดับเนี่ยเพราะโซเชียลมีเยอะฮะ อย่าง บางคนตัดสินเห็นภาพปุ๊บตัดสินเลยด่าเขาเลย ไม่รู้อ่ะกูด่าไว้ก่อนนะ อย่างมี หลวงพี่องค์หนึ่ง ดึกแล้วประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ย ท่านก็ขับรถไปปุ๊บ พาหลวงตานะ จึงป่วยไปโรงพยาบาลว่าเถอะจุดประสงค์ท่านนะบังเอิญลูกศิษย์ไม่มีใครไงในวัดไง ก็มีรถอยู่ท่านก็เลยต้องจำเป็นต้องพาหลวงตาไปโรงพยาบาล บังเอิญ มีพวกนักเที่ยวกลางคืนน่ะ พวก ผับพวกบาร์เลิกมาตีสองตีสามพอดี รถติดไง ก็เห็นพระขับรถ ก็เลยถ่ายรูป ถ่ายแล้วก็ไปลงโซเชียล ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าท่านมีพระป่วยอยู่ในรถเพื่อจะไปโรงพยาบาลถ่ายปุ๊บไปลงโซเชียลด้วยความคะนองก็ไปโพสต์บอกว่า โว้ หลวงพ่อหลวงพี่นี่โอ้โหเที่ยวแบบเอาไงว่าเที่ยวเหมือนกูอ่ะเหมือนตัวเองอ่ะ แบบว่า ผับเลิกพอดีบาร์เลิกพอดีเลยกลับวัดประมาณนี้นี่แหละครับ หลวงเอาไปลงโซเชียลปุ๊บหลวงพี่ก็โดนด่าโดนถล่มเลยโอ้โหมารศาสนาดูดิตีสองตีสามผับเลิกโอ้ไปท่องไปเที่ยวเลยคือด่าท่านไว้ก่อนทั้งที่ไม่รู้เลยว่า ท่านมีพระป่วยอยู่ในรถเพื่อจะไปโรงพยาบาลเห็นไหมก็ไปตัดสินท่านนี่แหละครับคือโลกโซเชียล ดูปุ๊บด่าเลยไอ้คนก็มาด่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 าโอ้โหเป็น ไม่รู้กี่พันพันคอมเมนต์นะพอเห็นภาพปุ๊บด่าเลยไง อย่างมีน้องพยาบาลคนหนึ่งอ่ะ อยู่โรงพยาบาล ผู้ป่วยเยอะแยะมากเลยน้องก็จิ้มโทรศัพท์จิ้มปุ๊บ มีคนแอบถ่ายไปลงโซเชียลว่าโอ้ผู้ป่วยเยอะแยะแม่งมึงยังมาเล่นโทรศัพท์อยู่เหรอนู่นเนี่ย โอ้โหครับน้องพยาบาลโดนถล่มเละไม่มีที่ยืนในสังคมด่าเละเทะนู่นยัน โคตรเง่าสักหลาดเนี่ยทั้งที่ น้องเขา แบบพิมพ์ไปบอกญาติผู้ป่วยเรื่องอาการผู้ป่วยว่าเนี่ยนะให้รีบมาโรงพยาบาลนะนู่นนี่นั่นเนี่ยน้องก็พิมพ์ไงแต่คนมันไม่รู้ ไปถ่ายรูปปุ๊บไปลงแล้วก็ไปโพสต์บอกว่าผู้ป่วยเต็มโรงพยาบาลมึงยังมานั่งเล่นโทรศัพท์เห็นไหม ไปตัดสินน้องเขา ด่าเขาเละเทะไอ้คนด่าก็โอ้มันด่ากันโดยไม่มีตรวจสอบไม่มีถามเลยว่ามึงพิมพ์อะไร น้องก็เสียคนไปแล้ว นะครับ นี่นะครับโลกโซเชียลครับนี่ต้องระวังนะผมขออนุญาตเล่าเพื่อนฟังนะ ต้องระวัง ก่อนจะไปตัดสินใจด่าใครเนี่ยพอเห็นปุ๊บนี่เห็นเขาเม้นด่ากูก็ด่าบ้างด่าบ้างเอามันปากเอาสนุกปากนะฮะ มีพระองค์หนึ่งเหมือนกันในนี้เล่าให้ฟัง หลวงพี่เนี่ย ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย ท่านก็ไปซื้ออาหารที่ร้านร้านหนึ่งอะซื้อพวก เกาเหลาพวกอาหารอะไรเงี้ยนะ เพื่อจะเอาไปให้แม่ แม่ท่านป่วยติดเตียงอยู่บังเอิญว่าญาติพี่น้องไม่ว่างมันก็เลยโทรหาหลวงพี่ช่วยหน่อยนะช่วยซื้ออาหารให้แม่หน่อย ท่านก็เลยออกจากวัดไปซื้ออาหาร ไอ้คนมาเห็นท่านซื้อกับข้าวอาหารประมาณบ่ายกว่าก็ถ่ายรูปปุ๊บไปลง โอ้โหหลวงพี่บ่ายกว่าแล้วโอ้แบบเอาไปกินไปฉัน ไปด่าท่านหาว่าท่านจะเอาไปกินนู่น ตัดสินไปแล้วท่านก็โดนด่าแบบพอคนด่าคนนึงมันก็ด่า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  กลายเป็นสนุกป่าครับ นี่แหละครับโลกโซเชียลครับยังไม่รู้เลยเขาซื้อไปอะไรไปทำอะไรไปอะไรไปด่าไปตัดสินใจก็แล้ว นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะเพื่อนผมก็เก็บมาเล่าว่าอาจจะมีประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะฮะชอบไปดูไม่ชอบไปเลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมอย่าบาป อย่าเพิ่งตัดสินใจในสิ่งที่เราเห็นแล้วเขาโพสต์เนี่ย เราต้องฟังก่อนดูก่อนว่าเฮ้ย เหตุการณ์จริงมันเป็นยังไงบ้างวะเดี๋ยวจะหน้าแตก หน้าแตกแล้วเป็นการประจานตัวเองประจานสติปัญญาตัวเองว่ามึงโง่ เห็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างคว้าไม้มาตีวัยรุ่นเนี่ย ถ่ายรูปปุ๊บไปลงปั๊บด่าปั๊บโอ้แม่งโอ้นักเลงมาเฟียไปตีเด็กมันทำไมนู่นเนี่ยทั้งที่รู้ไหมไอเด็กคนนั้นแม่งกระชากสร้อยคนแก่มา มอเตอร์ไซค์เห็นก็เลยคว้าไม้มาตีเพื่อสกัดแล้วถ่ายรูปปุ๊บมึงก็ไปลงไปด่าแล้วมึงไม่เคยถามเขาเลยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงพี่ไม่ถามนะ ลงเลยด่าเลยนี่แหละครับ โลกโซเชียลนะครับเก็บมาเล่าให้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมะโหนกนักเล่าข่าวสวัสดีครับคิดดีทำดีครับ อย่าไปด่าใครอย่าไปกล่าวหาใครนะครับมันจะบาป